เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านมาเจอกันอีกหนึ่งวัน กับท้องฟ้า phuket อันสดใสนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น อี พี การทำรถครั้งสุดท้ายแล้วแหละผมว่านะ คิดว่านะ เพราะว่าเนี่ยเราได้แฟริ่งกันมานะครับผม เนี่ย แฟริ่งที่เราจะใส่กันนะฮะ เดยังกันยังกันตันซามาตะกี้ละซาเดกันตันกันดีซาเดมาตะกี้อันนี้คือแก้ม ข้างทั้งสองข้างนะ แล้วก็นี่ เราได้อันนี้มาแล้ว มาฉีกดูครับ ว่ามันคืออีหยัง นี่ครับเหล็กยึดหูนี่นี่เองนะที่ตามหามาตลอดชีวิต แล้วเราก็เจอแล้ว แล้วก็มีแฟริ่งอะไรอีกไหม หน้ากากอยู่ไหนวะ มันต้องมีหน้ากากด้วยดิ อันนี้อกล่าง เอ้ยอยู่ไหนเอ่ย โอเค แต่ว่าเราเอาสองอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เรา รู้สึกว่าเราจะหาเหล็กได้แล้ว เออ ไม่ใช่เหล็กสิน็อตน็อตน็อตอยู่ไหนวะ น็อตอยู่ไหนเอ่ย อันนี้อะไร อาร์ เอ็กซ์ แซด นะ โอ้ย มีอะไรสีทองด้วย อะไร อาร์ เอ็กซ์ แซด มีอะไร อาร์ เอ็กซ์ แซด มาเลย เอาละ เดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับผม ไปใส่ไฟริ่งหน้า ใส่ไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าอยู่นี่ ไฟหน้าอยู่นี่ ยังไม่ได้ล้างเลย นี่ไฟหน้า ยังไม่ได้ล้างเลยนะ แต่ว่าก็โอเคแหละ น่าจะ น่าจะไม่ล้างเลยแหละ ใส่ขับเลยดีกว่า อยากจะขับแบบหล่อๆแล้ว โอเค เอาละครับ หลังจากที่รื้อดูแล้วนะครับ เรายังขาดส่วนสำคัญ นะครับ หลายส่วนเลย ก็คือส่วนที่จะเป็นตัว อ่า ครอบนะฮะ ครอบเพื่อยึด ไฟเข้ากับ อ่า แฟริ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ หมวกตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่ หมวกตรงนี้ ที่มันจะอยู่สองอันใช่ไหมฮะ นี่ เนี่ย ไอ้สีดำๆก็คือชิว ชิวยังไม่มีนะครับ แล้วก็กรอบ กรอบของโคมไฟหน้าก็ยังไม่มี สวยแล้วเนี่ยฮะ ถ้าเกิดไม่มี เนี่ย ไม่มีโคมนี้ นี่โคมอันนี้ โคมอันนี้นะครับ นี่โคมอันนี้ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ไม่มี มันก็ไม่สามารถยึดแฟริ่งเข้ากันได้เห็นไหม แล้วก็ชิวด้วย ถ้าไม่มีชิวมันก็ ไม่สามารถประกบ อ่า แก้มซ้ายขวาตรงนี้ให้มันหนาแน่นได้นะครับ สวยอีกแล้วทีนี้ ก็น่าจะต้องซื้อใหม่ ก็ เดี๋ยวก็ประกอบแค่ชิ้นส่วน สองอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับเนี่ยเราก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีตัว L นะครับก็คือ left left ที่แปลว่าซ้ายนะครับด้านขวาก็มีคำว่า right ขึ้นต้นด้วยตัว R แปลว่าขวานะครับ เอาละเราใส่ไป ค่อนข้างใส่ลำบากอย่างเนี้ย อันนี้เป็นแฟริ่งของเทียมนะครับผม แต่ก็โอเคอยู่แหละ ผมว่ามันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ ก็พอใช้ใช้ได้อยู่ นี่ครับผลปรากฏว่าพอเราบิดเข้าไปเยอะแบบนี้ คุณดู มันมีรอยแตกนะเนี่ยนี่เห็นไหม มันมีรอยแตก ต้องใช้น็อตใหม่นะนี่ต้องใช้น็อตใหม่แบบนี้ เมื่อตะกี้ใช้น็อตเก่า มันขึ้นสนิมเล็กน้อยนี่ดูบิดนิดเดียวแตกเลย มันอัดเกินไปอะนะ มันก็แตกเลย โคตรสวย ถ้าใครมีสว่านดอกเล็กก็อาจจะใช้สว่านดอกเล็ก อ่า หมุนนำไปก่อนสักนิดนึงก็ดีครับผม ให้ ให้รูมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าไอ้น็อตเกลียวปอยแบบนี้เนี่ยมัน มันค่อนข้างแน่นอยู่ได้แหละ ดู อย่าดิ สุดท้ายต้องตัดครับเพราะว่า ไอ้นี่คืออันที่ซื้อมาใหม่ มันเขียนว่า L นะครับแล้วก็ไอ้อันที่อยู่ด้านโน้นติดรถมามันก็คือ L เหมือนกันทีนี้กลายเป็นซ้ายสองอัน ซวยกันอีกแล้ว โคตรเซ็ง ก็เลยต้องตัดแล้วก็เชื่อมใหม่
แล้วมันซื้อตังค์ที่ห้าหมื่นมันซื้อกล้องแถมหมดเลยนะ
มา
ไอ้เกีย
เดี๋ยวเราจะกลับหูใหม่ครับผม
แม่ตู้เจียมเล็ก
นี่เราได้มาแล้วผม
ไปวัดเลยดิ
โอเคผ่านมาจะ ตีหนึ่งครึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ก็ตัดทำใหม่นะครับนี่เห็นไหมรอยเชื่อม เพราะว่ามันเป็น L เหมือนกัน L เหมือนกันสองอันก็เลยต้องกลับด้านแล้วก็เชื่อมใหม่แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไป ทำกันต่อครับไปส่งงาน Family Mart ก่อน ก็ตอนนี้ก็ใส่แก้มหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า แอล เอส ของเรา เดี๋ยวมาดูเหล็กที่เชื่อมเข้าไปใหม่นะครับนี่ นี่เห็นไหมรอยเชื่อม เราก็ต้องอะแดปปรับเปลี่ยนกันไปครับ แผงคอเราก็ซ้อนลงไปแล้ว ก็อกล่างก็มีนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ใส่เราทำสไตล์แบบ แบบนี้ก็พอนะครับใส่ยางให้ใหญ่ขึ้นแค่นี้ก็ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ คือแฟริ่งอกล่างก็มีครบนะแต่ว่ายังขาดเนี่ย ยังขาดชิวอยู่นะครับใครก็ได้โดเนทมาได้นะถ้าใครมีเหลือๆใช้ใช้นะส่งมา ให้ช่องผมก็ได้นะครับส่งมา เห็นไหมมันยังไม่แบบมันยังเอียงอยู่เห็นไหมก็คือถ้าใส่ชิวแล้วก็ใส่กรอบไฟหน้าเนี่ยก็โอเคนะผมว่ามันจะก็จะตรงกับเหมือนเดิมแล้วก็ดูนี่ ตรงนี้มันห่างสวยเลยนะแต่ตรงนี้ชิดเลยดู <laughs> นี่นะแฟริ่งเทียม มันก็นะ มันก็แบบนี้แหละแฟริ่งเทียม หรือไม่ก็อ่านให้บังเชื่อมใหม่อีกทีหนึ่ง ก็คือตัดออกแล้วก็ขยับเข้าในอีกนิดนึงแต่ว่าเอาละ งานเฉพาะหน้าผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับจะให้มัน เป๊ะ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 เหมือนแฟริ่งของ ของใหม่มือหนึ่งแบบอ่าของเดิมแท้เดิมเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม เหลือแค่กรอบไฟนะครับ กับชิวแล้วสองอันก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับต่อไฟก็กลับกลางคืนได้แล้ว โอเคครับผม